อย่างที่เราก็ทราบกันดีนะคะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตค่ะ แต่ก็มีอยู่หลายครั้งนะคะกับหลายสิ่งที่เราอุตส่าห์ภาคเพียรพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันกลับไม่ไปถึงไหนค่ะ อย่างเช่น อุตส่าห์ร่ำเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งหลายปีนะคะ แต่ก็ยังพูดหรือสื่อสารไม่ได้สักทีนั่นแหละค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ วิชาพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งเขียนโดยสกอตยังค่ะ เขาเป็นนักเขียนขายดีของ Wall Street Journal นะคะ จะมาเปิดเผยความลับค่ะ ทั้งจากประสบการณ์ของตัวเขาเอง และจากการค้นคว้านะคะว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนั้นค่ะ สกอตยังค่ะ เขาบอกเราว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่เรียนรู้ได้ไวกับคนที่อาจจะเรียนรู้ได้ช้าเนี่ยมันอยู่ที่ความเข้าใจในเรื่องกลไกการเรียนรู้เท่านั้นล่ะค่ะ ในเล่มนะคะเขาก็เลยจะมาบอก สิบสอง กฎทองของการเรียนรู้ในยุคใหม่ค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้ในทุกเรื่องที่เราอยากจะเรียนรู้ค่ะ ข้อแรกค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาอย่างสม่ำเสมอ การแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเห็นวิธีแก้ปัญหาที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ข้อที่สอง ใช้การเลียนแบบมาต่อยอดเพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่สาม เรียนรู้พื้นฐานให้แน่น เพราะถ้าพื้นฐานไม่แน่นนะคะ การเรียนรู้ในลำดับต่อๆไปเนี่ยมันก็จะยากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ โดยให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาเล่าวิธีการแก้ปัญหาเรื่องยากๆให้เราฟัง หลังจากนั้นเราก็นำมาคิดวิเคราะห์ต่อค่ะ ข้อที่ห้า หาความท้าทายในระดับที่เหมาะสม หมายถึงสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมันจะต้องไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปค่ะ ข้อที่หก หากต้องการพัฒนาเรื่องใดนะคะ ให้เรามุ่งเน้นไปที่เรื่องนั้นโดยเฉพาะ แล้วก็แบ่งสิ่งที่จะเรียนรู้เนี่ยออกเป็นหัวข้อย่อยๆค่ะ ข้อที่เจ็ด ใช้กลยุทธ์เพิ่มความหลากหลายในการฝึก อย่างเช่น ฝึกกับโจทย์หลายๆแบบ หรือฝึกกับคนหลากหลายอาชีพค่ะ ข้อที่แปด ถ้าต้องการมีความคิดสร้างสรรค์ ให้เราเริ่มจากการลงมือทำสิ่งต่างๆให้มากเข้าไว้ก่อนนะคะ เพราะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะอยู่บนพื้นฐานของปริมาณสิ่งที่ทำออกไปนั่นเองค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ การเรียนรู้เพื่อนำไปสู่ความเชี่ยวชาญจะต้องได้รับ feedback ที่มีคุณภาพ ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่สามารถพัฒนาต่อขึ้นไปได้ค่ะ ข้อที่สิบค่ะ การให้ผู้เรียนได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ทักษะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการเรียนรู้หรือการพัฒนาทักษะเนี่ยมันมักจะต้องผ่านช่วงที่ดูเหมือนถดถอยหรือไม่ก้าวหน้านะคะ ถ้าผ่านจุดนั้นไปได้เราก็จะสู่ขั้นตอนของการเติบโตค่ะ ข้อที่สิบสอง ข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อไหร่ที่เราจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ เรามักจะเกิดความกลัวหรือวิตกกังวล อันนั้นคือเรื่องธรรมดาค่ะที่มันจะเกิดขึ้นได้ วิธีแก้ก็คือว่าให้เราเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นไปเลย แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองค่ะ นี่ก็คือ สิบสอง กฎทองของการเรียนรู้ยุคใหม่นะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งได้ในทุกเรื่อง เราสามารถนำไปใช้ได้ทั้งในการเรียนเพื่อที่จะทำให้คะแนนสอบดีขึ้น การทำงาน การพัฒนาทักษะใหม่ๆเพิ่มเติม ซึ่งเราอาจจะไม่เคยเรียนรู้มาก่อน การแก้ปัญหาใหม่ๆ การฝึกภาษาต่างประเทศ เล่มนี้นะคะยังเหมาะกับบรรดานักสร้างสรรค์ที่อยากจะสร้างผลงานในแบบที่ไม่เคยมีใครสร้างได้มาก่อนค่ะ เล่มนี้ถือได้ว่าการันตีความคุ้มค่ากับเวลาที่ต้องอ่านค่ะ เพราะมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วกว่า เก่งกว่า และฉลาดกว่าเดิมได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวค่ะ